วันที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทุกคนล้วนหนีไม่พ้นที่จะต้องประสบกับความยากลำบากบ้าง ขอเพียงไม่กลัวความทุกข์ จะไม่เป็นทุกข์ตลอดเวลา ผู้ที่มีสติอย่างแท้จริง ย่อมเป็นผู้ที่รู้จักการเผชิญหน้ากับอุปสรรค ไม่ว่าอุปสรรคนั้นจะใหญ่เพียงใด ก็เลือกที่จะเผชิญหน้าอย่างเต็มกำลัง เพราะพวกเขารู้ว่าการเจริญเติบโตจำเป็นต้องผ่านการฝึกฝนเหล่านั้น แต่ไหนแต่ไรมาไม่เคยมีชีวิตที่ง่ายดาย แต่ในทุกอุปสรรคล้วนมีการตอบแทนแฝงเร้นอยู่ อรุณสวัสดิ์ ขอนำส่งการแบ่งปันเกี่ยวกับคัมภีร์เต้าเต๋อจิง บทที่ สี่สิบห้า และคำอำนวยพรในเดือนแห่งการเกิดใหม่ ความบกพร่องคือเงื่อนไขของความสมบูรณ์เลิศ หนึ่งจุดสาม ความบกพร่องคือเงื่อนไขของความสมบูรณ์เลิศ พอดี เต๋าคือต้นธารของจักรวาล ซึ่งเต๋ามีคุณสมบัติเป็นทั้งวัตถุและพลังงาน วัตถุและพลังงานเป็นเพียงรูปแบบการแสดงออกสองประเภทของสรรพกิจและสรรพสิ่งเท่านั้น ความเร็วในการเคลื่อนที่ต่ำจะแสดงออกเป็นวัตถุ ความเร็วในการเคลื่อนที่สูงจะแสดงออกในรูปของพลังงาน แต่ไม่ว่าภายนอกจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร ล้วนไม่อาจเปลี่ยนแปลงข้อเท็จจริงที่ว่า วัตถุคือพลังงาน พลังงานก็คือวัตถุ ดังนั้นชีวิตจะมีสุขภาพแข็งแรงและความผาสุกหรือไม่ แก่นสำคัญอยู่ที่ปัญหาพลังงาน ธุรกิจการงานจะประสบความสำเร็จได้อย่างยั่งยืนหรือไม่ สิ่งสำคัญยังคงเป็นปัญหาพลังงานเช่นเดียวกัน เมื่อมีพลังงาน เราจึงจะขับเคลื่อนทุกสิ่งทุกอย่างได้ ด้วยเหตุนี้ สมบูรณ์เลิศคล้ายบกพร่อง ดูราวกับเสียเปรียบ แต่อันที่จริงคือความสมบูรณ์เลิศ ผลสุดท้ายคือมีบทบาทมิเสื่อมสูญ กล่าวอีกนัยหนึ่งคือ พลังงานมีการเปลี่ยนแปลงใหม่ขึ้นทุกวัน ไม่มีวันสิ้นสุด จะเห็นได้ว่า ความสมบูรณ์ที่ท่านเหลาจืออธิบาย คือสภาวะที่สมบูรณ์ อิสระเสรี และมีชีวิตชีวา ภายในนี้ ในหยางต้องมีหยิน และในหยินต้องมีหยาง กล่าวสำหรับหยินและหยาง ทั้งสองฝ่ายแล้ว ฝ่ายตรงข้าม ล้วนเป็นความบกพร่องของตน แต่ความบกพร่องนี้ยังเป็นเงื่อนไขแห่งความสมบูรณ์เลิศของแต่ละฝ่ายพอดีอีกด้วย เพราะมีเพียงการประสานกันของหยินและหยางเท่านั้น ที่สามารถหลีกเลี่ยงจุดจบที่ขาดหยินไม่มีการกำเนิด และขาดหยางไม่มีการเจริญเติบโตได้ เมื่อกล่าวจากจุดนี้ การที่ผู้สมบูรณ์เลิศอย่างแท้จริง มีความบกพร่อง ยังมีสาเหตุสำคัญประการหนึ่งคือ เพราะความบกพร่องของเขา จึงทำให้ผู้คนทั้งหลาย และสรรพชีวิต ได้มีพื้นที่ให้แสดงความสามารถ มีคุณค่าที่แน่นอน และมีความหมายในการดำรงอยู่ มิเช่นนั้น หากเขาสมบูรณ์แบบไร้ข้อบกพร่อง ทำได้ทุกอย่าง จะตัดขาดเส้นทางการเจริญเติบโตของผู้อื่น ซึ่งหากผู้อื่นไม่เติบโต ตนเองก็จะหดตัวตามไปด้วย อาจารย์เจ้าเมี่ยวกัว วันที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เผยแพร่วันที่ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบสาม